สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ก็จะมีเมนูขนมอบอร่อยๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ เป็นขนมอบที่ทำได้ง่ายๆนะคะ นั่นก็คือเมนูของมัฟฟิ่นนั่นเองนะคะ แต่มัฟฟิ่นที่เราจะทำในวันนี้นะคะ เป็นมัฟฟิ่นข้าวโพดค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมของการทำมัฟฟิ่นนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ไอซิ่งค่ะ เนยละลายนะคะ ไข่ไก่ ข้าวโพดนะคะ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วฝานเป็นเม็ดนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ วานิลานะคะ เป็นกลิ่นวานิลาค่ะ ตามด้วยผงฟู และสุดท้ายก็คือเกลือค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องนำส่วนผสมของของแห้งทั้งหมดนะคะ นำมาร่อนแบบนี้ก่อนนะคะ เริ่มด้วยจากการใส่แป้งลงไปค่ะ สำหรับมัฟฟิ่นที่เราทำในวันนี้นะคะ เป็นมัฟฟิ่นที่เนื้อค่อนข้างจะแน่นนะคะ เพราะว่าเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้มัฟฟิ่นที่เนื้ออ่า soft หรือเบากว่านี้ก็ใช้แป้งเค้กก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะตามด้วยไอซิ่งนะคะ และในส่วนของไอซิ่งนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยหาซื้อไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้น้ำตาลเนี่ยมาปั่นในโถแห้งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะออกมาเป็นน้ำตาลที่เป็นเกล็ดละเอียดแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนผสมของเกลือค่ะ ผงฟูนะคะ ทีนี้ก็จะต้องร่อนแบบนี้นะคะ เคาะเบาๆก็พอนะคะ ไม่ต้องแรงมาก ไม่งั้นเนี่ยตัวแป้งทั้งหมดก็จะฟุ้งนะคะ การร่อนนะคะก็เพื่อช่วยให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีนะคะ แล้วก็จะได้เนื้อมัฟฟินที่ออกมานะก็จะเนื้อเนียนด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นได้นะคะว่า ตอนนี้จะมีแป้งหรือพวกน้ำตาลที่เป็นก้อนๆแบบนี้ นี่คือสาเหตุที่เราจะต้องนำมาร่อนนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราร่อนส่วนผสมของแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาทำในส่วนของของเหลวนะคะ ซึ่งได้แก่ไข่ไก่นะคะ สำหรับไข่ไก่นะคะ เวลาทำขนมเนี่ย คุณผู้ชมจะต้องใช้ไข่ไก่ที่อยู่ในอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ใช้ไข่ไก่ที่นำออกมาจากตู้เย็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ตีแล้วเนี่ยไม่ขึ้นฟูนะคะ รวมถึงนมสดก็ตามนะคะ ก็จะต้องเป็นนมที่ไม่เย็นนะคะ เป็นนมในอุณหภูมิห้องเช่นเดียวกันนะคะ กลิ่นวานิลานะคะ สำหรับกลิ่นวานิลาเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ใส่มากเกินไปเนี่ย กลิ่นของขนมเนี่ยจะโดดออกมา ซึ่งก็จะไม่อร่อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าตามสูตรให้สักหนึ่งฝาหรือหนึ่งช้อนชาก็ใส่แค่นั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าใส่เยอะแล้วจะหอมมากขึ้นนะคะ มันจะทำให้รสชาติของขนมเพี้ยนได้ค่ะ ทีนี้เราก็ใช้หัวตีตะกร้อแบบนี้นะคะ ตีไข่ไก่และนมให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ตีไข่แล้วจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะต้อง นำแป้งนะคะ รวมถึง เนยละลายนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเนยละลายเนี่ย เวลาคุณผู้ชมนำไปละลายในไมโครเวฟแล้วนะคะ สักขนาดนี้นี่ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ จากนั้นจะต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาใส่ในส่วนผสมอื่นๆนะคะ ห้ามเป็นเนยละลายที่ร้อนอยู่นะคะ เพราะถ้าเกิดเนยเนี่ยคุณผู้ชมใส่มาตอนร้อนๆเนี่ยไข่ในนี้สุกแน่นอนนะคะ ซึ่งก็ ทำให้ขนมเนี่ยเพี้ยนได้นะคะ ผสมให้เข้ากันอีกหน่อยนะคะ นี้เราก็จะใส่แป้งนะคะลงไป ใช้ไม้พายนะคะตะล่อมแป้งให้เข้ากันนะคะไข่ ในการผสมส่วนของแป้งตอนนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยคนเร็วเกินไปนะคะ จะทำให้มัฟฟินที่ออกมาเนี่ยเนื้อเหนียวนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตะล่อมอย่างเบามือแบบนี้นะคะ ในการทำขนมนะคะ หรือว่าทำอาหารหรืออทำกับข้าวต่างๆเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้สูตรมาแล้วสามารถนำมาพลิกแพลงเองได้นะคะ ก็ทดลองทำดูนะคะ เป็นเรื่องของการทดลองนะคะ ในการทำอาหารสูตรต่างๆนะคะ ที่เราสามารถนำมาประยุกต์เป็นสูตรของเราเองได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นแป้งมัฟฟินนะคะ ที่เนื้อค่อนข้างจะแน่นทีเดียวนะคะ สุดท้ายเราจะใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ นี้ก็คลุกให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะนำลงพิมพ์และอบแล้วค่ะ ผสมเสร็จแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นแป้งมัฟฟินแบบนี้นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมจะต้องเตรียมพิมพ์ของมัฟฟินนะคะ ก็จะเป็นถ้วยลักษณะแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือไม่ก็เป็นตามร้านเบเกอรี่ที่เขาขายอุปกรณ์ทำเบเกอรี่ต่างๆนะคะ นี้เราก็จะต้องมาหยอด ตัวของมัฟฟินกันลงในพิมพ์นะคะ เวลาหยอดขนมลงพิมพ์แบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่ให้เต็มพิมพ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาอบเนี่ยตัวขนมเขาก็จะฟูขึ้นมาอีกนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยใส่ขนมเนี่ยแน่นเกินไปเวลาอบออกมาเนี่ยก็จะล้นออกนอกพิมพ์ได้นะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงกับเต็มพิมพ์ซะทีเดียว ตอนนี้นะคะเราก็หยอดพิมพ์ของมัฟฟิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะต้องนำเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณผู้ชมจะต้องวอร์มเตาแบบด้านหลังนี้นะคะ สิบห้า นาทีก่อนที่จะนำขนมเข้าอบทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้อุณหภูมิคงที่ก่อนนะคะ ตอนนี้เราวอร์มเตาไว้แล้ว ทีนี้เราจะนำมัฟฟิ่นเข้าเตาอบกันเลยค่ะ เดี๋ยวพอครบ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามัฟฟิ่นที่อบแล้วเป็นยังไงค่ะ ครบเวลา ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ทีนี้เราจะนำมัฟฟิ่นออกจากเตาแล้วค่ะ ก็จะได้มัฟฟิ่นออกมาแบบนี้นะคะ แล้ววิธีที่เราจะ test นะคะว่าตัวมัฟฟิ่นเนี่ยสุกแล้วหรือยังนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ จิ้มลงไปตรงกลางนะคะ ถ้าไม่มีเศษเค้กหรือขนมติดออกมาที่ไม้เลยแสดงว่าสุกแล้วแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าสุกเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ วิธีการทำง่ายใช่ไหมคะ ยังไงถ้าคุณผู้ชมนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับการทำอาหารหรืออยากได้สูตรไหนๆยังไงก็เข้ามาคุยที่เว็บบอร์ดของ food travel dot ที วี ได้นะคะ วันนี้ลาไปแล้วต้องขอให้อร่อยกับมัฟฟิ่นถ้วยนี้แล้วกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ